มีประเด็นดราม่าหนักเด้อ เรื่องที่ว่างานมิตติ้งของบอสบิ๊กนั่น เพิ่นขายบัตร 1,499 แม่นบ่พี่น้อง แล้วก็มีเพจป้า ป้าหนึ่งที่ลาวอยู่เมืองนอกนั่น ลาวก็ออกมาเว้าเรื่องที่ว่าไปงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แบบว่าบ่มีอาหาร บ่มีอิหยังกิน เพราะว่าเพิ่นไปแคปรูป รูปอันนั้นก็คือว่าเขาเพิ่งเอามาเสิร์ฟออเดิร์ฟพี่น้อง ซึ่งงานมิตติ้งบอสบิ๊กมันเป็นการจัดโต๊ะจีน แต่การจัดโต๊ะจีนนั่น เขาจะเสิร์ฟอาหารมาทีละอย่าง ทีละอย่าง ทีละอย่าง ตอนแรกเขาจะเสิร์ฟออเดิร์ฟก่อนจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าอิหยัง ถ้าผู้ใดเคยกินโต๊ะจีนน่ะ สุดท้ายๆ สุดท้ายๆ อะ อาหารมันจะเต็มโต๊ะอยู่แล้ว แต่เขาจะเสิร์ฟทีละอย่าง ทีละอย่างก่อนนะคะ ซึ่งยายป้าคนนั้นน่ะ ป้าอยู่เมืองนอกนั่นล่ะ แม่น ลาวออกมาเว้า ออกมาเว้าให้บอสบิ๊กนะคะ ซึ่งงานมิตติ้งเทื่อนี้น่ะ เอฟซีก็ยังเว้าเลยว่า มิตติ้งรอบที่สองนั้นมื้อใด เขาสิจองบัตรไว้ก่อน เอฟซีบอกว่ามันคุ้มเด้อค่ะ คุ้ม เพราะว่ามันมีการแสดงหลากหลายอย่าง มีโชว์แบบว่าอย่างเต็มที่ ทุกคนแสดงได้ดี มีการประมูลสแตนดี้ของดาราศิลปินนักร้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทาง ผอ. เลดี้เพิ่นก็เอามิตติ้งที่ว่าบัตร 399 นั่น มาฟาดมาเปรียบเทียบว่าอันนั้นได้กินจั่งซั้นจั่งซี้ ได้ใส่ถ้วยโฟม ได้เอาเหล้าเอาเบียร์ไปกินเองจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่ามิตติ้งที่บอสบิ๊กเพิ่นจัดนี่ มีการจัดงานโชว์ ร้องเพลงอิหยังต่างๆ นำนะคะ เอฟซีก็ไปร่วมหลาย แล้วก็ทั้งบอสโนด หมอกรวิน คนดัง แม่น้อง อิหยังต่างๆ ก็ไปร่วมค่ะพี่น้อง แล้วเขาเจ้าก็พากันให้ทิป ให้มาลัย ให้อิหยังแดนเซอร์ ทีมงานนักร้อง แล้วแดนเซอร์หญิงที่เข้ามาใหม่นั่นก็จัดโชว์ได้แบบว่าอลังวังเวอร์ค่ะ แล้วก็มีแดนเซอร์ชายที่เข้ามาใหม่ก็แสดงโชว์พี่น้อง เป็นโชว์แบบว่าเต้น อิหยังศิลปะวัฒนธรรมอะนะ โชว์ดีๆ ดอกนะคะ นะ แล้วก็อาหารการกินก็เต็มที่ค่ะ อย่างที่รู้ๆ กัน โต๊ะจีนโต๊ะหนึ่งอะ ตามปกติอะ ถ้าเราไปกินตามงานแต่งหรืออะไรอะ ก็โต๊ะละพัน พันกว่าแล้วนะ แต่อันนี้ก็คือบัตรส่ำนี่นะ ได้เข้างานได้เบิ่งกิจกรรมการแสดงนำ คุ้มค่ะพี่น้อง ซึ่งบอสบิ๊กก็ออกมาเว้าแล้วเรื่องดราม่าเรื่องงานมิตติ้งของเพิ่น แต่เพิ่นก็บ่ค่อยอิหยังมากมายดอก เพราะว่าเอฟซีของเพิ่นน่ะ เขาบ่ดราม่าอยู่แล้ว เขามีแต่พอใจ เขามีแต่ชื่นชม มีแต่คนที่บ่แม่นเอฟซีน่ะค่ะ คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามน่ะค่ะ เขาออกมาเว้านั่นเว้านี่ให้นะคะพี่น้อง กะประมาณนี้ เพราะว่าถึงจะเฮ็ดดีปานใด นะ ฝ่ายนั้นเขาก็เว้าให้อยู่ดี เขาก็หาเรื่องหานั่นหานี่มาเว้าให้อยู่ดี ซึ่งบอสบิ๊กก็บ่สนใจอยู่แล้ว เพิ่นก็เตรียมไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่แล้ว พุ้นเพิ่นไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่บาห์เรนพุ้น โกอินเตอร์พุ้นนะคะพี่น้อง เพิ่นพากล้องวายุกับแอนนี่ไปนะคะ แล้วเพิ่นก็ขายยาดมฟินแฮงหั้นได้หลายค่ะนะ แล้วมี FC ทางเมืองนอกก็สั่งออเดอร์มานำค่ะ สำหรับยาดมฟินแฮงนั่นนะคะพี่น้อง กะประมาณนี้ เพราะว่าบ่ว่าบอสบิ๊กจะเฮ็ดสินค้าอิหยังออกมาขายก็ได้ขายดิบขายดีค่ะ บอสบิ๊กนี่ไปบาห์เรนนะ นัตตี้ก็ได้หยุดพักผ่อน ส่วนนัตตี้ก็ไปเที่ยวทะเลค่ะ ไปเที่ยวทะเลแถวจันทบุรี ไปกับแฟนนะคะ น้องนัตตี้ คนขับรถของบอสบิ๊กนั่นนะคะ ก็ได้เป็นวันหยุดพักผ่อนไปนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปเด้อ มื้อนี้สวัสดีก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังใหม่นะ สวัสดีก่อนจ้า